สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Roblox ใน map ลิฟต์ปีศาจหรือว่าลิฟต์ผีนั่นเอง ตอนนี้ผมมีเงิน 150 แต่ยังไม่มีตังค์พอที่จะซื้อนั้น แต่ผมขอซื้ออะไรที่มันถูกๆ โอ้โห ไม่มีอะไรถูกๆเลย เออ ก็อยากซื้อเนี้ย แต่ถ้างั้นผลสรุปก็คือ เราต้องไปเล่นกันก่อน มีผีตัวไหนบ้างเนี่ย เอ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอดูก่อน ขอดูก่อน มีคูบอดี้ อะไร อะไร อย่าพึ่งดิ มี 173 มีหุ่นยนต์ มีอะไรก็ไม่รู้ มี Cartoon Cat มีอะไรตัวเขียวๆ มีศูนย์ คือตัวอะไร 096 อุ้ย ตกใจหน้าเพื่อน มี 096 มีผีหน้าขาว มี Siren Head มี T-Rex มี Slender Man มี Sonic EXE แล้วก็มีเอเลี่ยน แล้วก็มีหมูพิงกี้ แล้วก็มีแกรนนี่ แล้วก็มีเฟรดดี้ แล้วก็มีตัวตลก แล้วก็มีหน้ายิ้ม แล้วก็มี Jack the Killer แล้วก็มีอโมกุส โอเค ไปเริ่มเล่นกันเลย ตกใจหมดเลยเมื่อกี้ เสียงซาวอะไรมาตอนนี้ อย่าพึ่งดิ ไม่ทัน โอเค ทุกคนตกใจอ่ะ สำหรับใครเป็นโรคหัวใจห้ามดูคลิปนี้ เพราะว่าผีทั้งนั้นเลยนะทุกคน ผีทั้งนั้นเลย ผีทั้งนั้นเลย และเสียงเพลงก็ดังด้วย อื้อหือ จะติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย โอเคทุกคน ผมขอปรับเสียงให้เบาก่อน โอเค แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้ว เสียงดังมาก อ้าว นี่เราชนะแล้วเหรอ อุ้ย มาซื้ออะไรดีก่อนดีกว่า ปีนขึ้นตรงนี้ได้ นี่แสงอะไรเนี่ย แสงสวิบวับ แสงสวิบวับเหรอ <laughs> อะไรอะ แสงสวิบวับคืออะไรอะ แล้วเราก็ อ่ะ ทำไมทุกคนต้องมาอยู่บนนี้อะ คืออะไรอะ พิซซ่าอยู่นั่นแหละ หยุดก่อนเพื่อน หยิบปิด จะมีแต่ปิดเต้า ปิดโต้ คืออะไรอะ ฮัลโหล โอ้โห โอ้โห เจ็บ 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 ใจเย็น ใจเย็น โอ้ เอา ฉันรู้แหละสาเหตุที่เพื่อนต้องมาอยู่ข้างบนนี้ คือมันมีแต่ผีที่น่ากลัว โอ้ เฟรดดี้ทำไมไม่เดินอะ ดูแลว สงสัยเครื่องช้าง ไม่ใช่ เครื่องช้า เครื่องช้างอะไรอะ โอเค ตอนนี้เงินผมมี 400 แล้ว ขอรีเซ็ตตายก่อน เพื่อนเตะเราไม่ เหยียบหัวเราเต็มๆ โอเค เราจะมาซื้อนี้กัน นี่ สปริง Fire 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 โอ้ Fire Fire โอเค ตัวต่อไป ตัวอะไรเอ่ย โอ้ แหลกมากเลย เฮ้ย อื้อหือ ฉากนี้ใช่เลย Five Nights at Freddy อันนี้นี่มันฉาก Five Nights at Freddy โอเค ฮัลโหล ผมต้องออกไปไหมอะ เราต้องยอมออกไป เพราะเราอะเป็นลูกผู้ชาย ลูกผู้ชายต้องกล้าทำอะไรอย่างนี้สิ ฮัลโหล มีเฟรดดี้ มอนนี่ มีฟ็อกซี่ และชิก้า ไม่กล้าไปแล้วอะ ยังไม่ทันทำอะไรเลย มาถึงก็ตายแล้ว มาถึงก็ตุยเลย โอเค ถ้าผมกรี๊ดเสียงดังเกินขอโทษด้วย ไหนอะอ๋อ มีคนปิดประตู เปิดประตูให้คนนั้นดิ น่าสงสาร ฟ็อกซี่ยังอยู่ไหมอะ แกล้งเพื่อนดีกว่า ฮัลโหล <laughs> แกล้งเพื่อนเปิดประตูให้ แต่ฟ็อกซี่มันไม่ฆ่าเพื่อน ทำไมมันต้องฆ่าแต่ฉันเนี่ย อ๋อ รู้แล้ว มันวิ่งตามหลังขึ้นมา ก็เลยต้องรีบวิ่งเข้า สุดท้ายโดนจ้วกหลัง เจขนลุกเลยค่ะ ทุกคนทำไมมีความสุขกับเพลงจังเลยอะคะ ที่ผมต้องเอาเสียงลงเพราะอะไรรู้ไหม กลัวเพลงติดลิขสิทธิ์ ว้าว ไปที่เขาวงกต ตรงนั้น เราไปตรงนั้นดีกว่า อะไรเอ่ย เราไม่ต้องกลัวว่าเรามากับเพื่อน อะไรอะ ทำไมอะ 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 ทำไม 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 โอ๊ย ตรงนี้เป็นจุดลิฟต์ ทำไมอะ ทำไมอะ ทำไม ทำไม เฮ้ย แสงอะไร โอ้ นี่ไง หน้ายิ้ม เอ้า ไม่น่าเดินเข้าไปหามันเลย โห ขาฉีกเลยเนี่ย หัวแล้วกลับหัวเลย โห ทำไมทุกอย่างมันแดงหมดเลยเนี่ย โอ้ย ทุกคน แต่ละคน นึกว่าเป็นโรคตาแดง ไปด้วย วู้ฮู้ ไซเดอร์ ตูตู โอ้ย จบ แล้วผีอยู่ไหนอะ ฮัลโหล ไม่กล้าออกไป ทำไมมันมืดอะ เข้าไป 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 โห ทำไมทุกคนต้องกระโดดโลดเต้นด้วย อ๋อ เป็นเสียงเพลง เสียงเพลง โอเค เต้นด้วย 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 โอเค ขอซูมเข้าก่อน มันเบียดมากเนี่ย แค่อยู่กันแค่ 10 คนก็เบียดแล้ว อันนี้กี่คนเนี่ย 10 ล้านคนหรือเนี่ย ถ้ามา 10 ล้านคนนี่ ไม่รู้จะเบียดขนาดไหน เบียดกันตาย อะไรเนี่ย ปุ่มกระโดดได้ไหม เหยียบ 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 ตัวเราแดงหมดเลย เฮ้ย หุ่นอะไรอะ ทุกคนเห็นไหมอะ อ๋อ ไง ตัวแบบที่เราพูดถึงตั้งแต่ตอนแรก วาย ฮัลโหล เพื่อนอย่าเดินเข้าไปใกล้นะ เดี๋ยวนายจะโดนฆ่าตาย นั่นไงอะ ฉันไม่รู้ เฮ้ย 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 เอ้ย เว้ย มันไม่อยู่แล้ว แล้วเพื่อนไปอยู่อะไรบนนี้ อยู่ด้วย ด้วย ด้วย มันคือตัวอะไรอะทุกคน มันเหมือนหุ่นของ Five Nights at Freddy เลยอะ กลับดีกว่า อ้า โอเค ขอตัดไปตอนลิฟต์เปิดหน่อยดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกิน โอเค ลิฟต์เปิดเลยทุกคน โอ้ ฉากนี้ใช่เลย Five Nights at Freddy เหมือนเดิม แต่นี้เป็นภาค 2 ทำไมทุกคนต้องมาแอบกันเนี่ย มันต้องมีตัวอะไรแน่นอน อะไรอะ เดี๋ยว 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 Puppet เฮ้า Puppet นะโมตัสสะภะคะวะโตเลย ฮัลโหล ว้าว ดีครับ เอ้ย ว้าว ฉันขอโทษนะเพื่อน ฉันลากไอ้เจ้า ว้าว ว้าว วู้ฮู้ โอ้ มีคนตาย งั้นเรารีบวิ่งออกไปกันเถอะ วู้ฮู้ ไปแล้วจ้า ทางออกอยู่ไหน ทางออก ทางออก โอเค เราก็กลับมาอยู่กันในลิฟต์เหมือนเดิม โอเค เหมือนเดิม ตัด กำลังเปิดแล้วทุกคน เออ แหลกมาก เฮ้ย คาวบอยเหรอ ผีคาวบอย เอ๊ะ ไปดู ฉันไปดูตรงภาพหน่อยนะ คือมันไม่มีผีคาวบอยนะ อ่ะ ลองเข้ามา นี่อาจจะเป็นบ้าน เอ๊ะ ทุกคนได้ยินไหม เดี๋ยวเงียบก่อน ทุกคนได้ยินอะไรไหม เหมือนเสียงไซเรนอะ อย่าบอกนะว่าเสียงนี้คุ้นเลย แสดงว่าน่าจะเป็นตัวอะไร น่าจะเป็นตัวอะไร น่าจะเป็น นั่นไง ว่าแล้วต้องเป็นไซเรนเนี่ย อ้าย เป็นโอ แสบ แสบ แสบหู โอ ดัง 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 เพื่อนอย่าไปหามัน เดี๋ยวนายก็ตายหรอก เฮ้ย คือมันเหมือนในตัวในเกม Garry's Mod เลยนะ ไม่เหมือนเลยนะ โอ้โห ตัวก็ใหญ่ ว้าว ตก map อะไรเอ่ย ผีตัวอะไร ผีตัวอะไร เออ เหมือนเดิมแหละ โอเค เราจะออกไปกันเถอะ ไม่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 ฉัน อ้ายเปิดประตู เปิด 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 เดี๋ยวดิ เปิด เออ thank you มากเพื่อน นี่มีตัวอะไรเนาะ ปิดประตูแม่ง เปิด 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 สงสาร สงสาร เข้ามา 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 โอเค คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ถ้าใครอยากให้มี EP 2 คอมเมนต์มา โอ้โห เฮ้ย ฮัลโหล พวกนาย พวกนายไม่เดินเลยไป นายไม่เดินกันเหรอ นาย นาย ไม่ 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 เราเป็นลูกผู้ชาย เราต้องกล้า ย่า ต่อสู้อะ
ขอตัวก่อน บ๊ายบาย